ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูลูกหมากโพบุกี้ครับ ลูกหมากร้อยนะครับลูกหมากหลัง ก็เป็นลูกหมากใหม่ครับ ก็จะมาเทียบกับลูกหมากเก่า เป็นลูกหมากโพบุกี้ยี่ห้อหนึ่งนะครับแต่ จะเอามาให้ดูกันว่ามันน่าใช้หรือไม่นะครับ ก็จะเอาเทียบกับลูกหมากเก่า อันนี้ลูกหมากเก่านะครับตัวนี้ลูกหมากเก่า ลูกหมากตัวนี้ก็แตกแล้วนะครับ แตกแล้ว ก็จะเห็นรอยครับ ก็จะมีรอยแตกรอยช้ำ ก็เปลี่ยนออกไปแล้ว แต่ลูกหมากลูกนี้ก็ยังแตกไม่เยอะครับก็ถือว่าแตกไม่เยอะ แตกไม่เยอะแต่ก็เริ่มแตกแล้วก็ คือรถวิ่งทางไกลนะครับ ก็ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เข้ามาอีกก็ตรวจเช็คแล้วก็จะเปลี่ยนไปเลยคือลูกอื่นๆมันก็ แตกไปมากกว่านี้แล้วแต่ว่าลูกนี้มัน ก็คือเปลี่ยนทั้งชุดนะครับเปลี่ยนพร้อมกันเลย แต่บางท่านก็อาจจะเลือกเปลี่ยนเฉพาะลูกที่แตกนะครับชาวบ้านเรา ก็แล้วแต่เลยครับแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามเปลี่ยนคู่นะครับซ้ายขวาเปลี่ยนคู่กันหมดเลย บนล่างในท่านก็เลือกเอาแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนทั้งหมดน่าจะดีกว่า วันนี้ผมมีลูกหมากใหม่ครับอันนี้คือลูกหมากใหม่นะครับ เป็นลูกหมากยี่ห้อนึง ก็จะมาทดลองให้ดูกันนะครับว่ามันน่าใช้ไหม อันนี้ใหม่กิ๊บเลย บอกก่อนนะครับ ผมจะไม่ให้ดูยี่ห้อ ก็ มีโอกาสที่จะโดนฟ้องได้นะครับ ก็ไม่ขอเปิดเผยยี่ห้อเดี๋ยว ขอ ปิดยี่ห้อกันนะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำให้ดูกันนะครับ ทดสอบลูกหมากใหม่นี้ ก็พาเทปปิดขออนุญาตปิด ปกปิดยี่ห้อกันนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ปิดเนี่ย ถ้า ผู้ผลิต ลูกหมากยี่ห้อนี้เข้ามาเจอเดี๋ยวเขาอาจจะ ฟ้องผมได้นะครับ ซึ่งก็ไม่คุ้มค่านะครับ ผมก็เป็นช่อง YouTube น้องใหม่นะครับก็ยัง ผู้ติดตามก็ยังน้อยก็ไม่รู้จะเจออะไรครับถ้าหากว่าฟ้องขึ้นมาเนี่ย คงไม่มีปัญญาไปจ่ายไปใช้หนี้นะครับ ก็แค่จะมาเปิดเผยให้รู้กัน นี่นะครับ อันนี้ก็ ปิดยี่ห้อเรียบร้อยครับ ก็ท่านสังเกตนะครับว่าจุดเด่นของลูกหมากยี่ห้อนี้มันคือยี่ห้อไหนนะครับท่านดูครับ มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลูกหมากใหม่นะครับใหม่ ซึ่งลูกหมากชุดนี้บอกเลยว่ามันอ่อนเกินไปครับ อ่อนมากครับ เดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับ อันนี้คือลูกหมากเก่าครับ ลูกหมากเก่านะครับ นี่ครับลูกหมากเก่า ที่แตกแล้วที่เห็นรอยแตกเลย เดี๋ยวผมจะตีนะฮะ 2 ครั้ง 3 ครั้ง นี่นะครับ นี่นะครับลูกหมากเก่าครับ แต่ลูกหมากใหม่ตัวนี้ครับ มาดูครับว่ามันน่าใช้ไหม เห็นไหมครับ เอียงให้เห็นเลยครับ ตีแค่2 ครั้งนะครับ เอียงครับ นี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะตีกลับนะครับ ตีกลับให้ตรงก่อน แทบไม่ต้องออกแรงนะครับ ก็จะดูลายนี้นะครับ ทีนี้ผมจะลองตีให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ พลิกนะครับ เห็นนะครับข้างนี้จะสูงนะครับข้างนี้จะเอียง ครับ เมื่อเราเห็นความแตกต่างนะครับท่านดูนะครับลูกหมากใหม่ถ้ามันนิ่มขนาดนี้ มันเอาไม่อยู่หรอกครับ มันช่วยประคองรถไม่ได้ครับ มันไม่สามารถที่จะประคองล้อได้ครับคือมันนิ่มเกินไป ผู้ออกแบบก็อาจจะออกแบบให้นุ่มนวลเพื่อ โดยทางทฤษฎีก็อาจจะคิดว่า มันจะไม่แตกง่ายครับมันจะแตกยากกว่า แต่ที่จริงถ้ามันหลวมขนาดนี้ มันไม่ต่างจากลูกหมากเก่าที่แตกเลยครับ ลูกหมากเก่าแน่นกว่าซะด้วยซ้ำครับถ้าแบบนี้ผมว่า ยี่ห้อนี้ไม่น่าใช้ครับแต่ท่านไม่ต้องถามยี่ห้อนะครับเพราะผมจะไม่บอก ก็ท่านก็ดูรูปทรงนะครับตรงนี้จะมีเหล็ก บอกเลยว่ารุ่นนี้จะมีเหล็กที่ล้นเข้ามาครับ ท่านดูนะครับตามร้านอะไรถ้าหากว่าท่านไปซื้อก็ถามจากร้านเขาได้เลยก็ หรือไม่ ให้ร้านอะไรเขาทดสอบให้ดูเหมือนที่ผมทดสอบก็ได้หรือไม่ก็ แกล้งทำหล่นครับ ให้มันกระแทกพื้นแต่อันนี้ก็ต้องคุยกันเองนะครับงานนี้ผมไม่เกี่ยว ผมแค่แนะนำ ส่วน ย้ำนะครับว่ายี่ห้อนี้ไม่ต้องคอมเมนต์ถามผมไม่บอกแน่นอน เพราะถ้าแค่ลำพังผู้ผลิตเข้ามาเห็น คลิปนี้ เขาก็แทบอยากจะฆ่าผมเลยหรอครับ คือตรงนี้ผมไม่มีส่วนได้เสียนะครับแค่เอามาบอกกันบอกกับผู้บริโภคด้วยกันบอกกับช่างหลายๆท่านนะครับ ซึ่ง มันมีคลิปหนึ่งที่ผมเคยกล่าวถึงเรื่องลูกหมากหลังนะครับ คลิปนั้นผมใส่เสื้อสีแดงแดงดำผมจำไม่ได้ว่าชื่อคลิปอะไรคลิปเกี่ยวกับ รถสายนี่นะครับ เกี่ยวกับรถหน้าสายได้สักอย่างเนี่ยท่านลองเข้าไปดูครับ ผมเคยกล่าวถึง พวกลูกหมากพวกนี้อยู่ แต่ผมไม่ได้เอ่ยยี่ห้อนะครับ ก็ลองดูครับเนี่ย ซึ่ง มันนิ่มเกินไป ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ ซึ่ง ทางบริษัทผมที่เขาสั่งเข้ามาก็เอามาใส่กับ หางเทรลเลอร์พ่วงนะครับ ที่สามารถยกล้อได้ ด้วยความที่ว่าพอมันให้ตัวง่ายก็จะยกล้อได้สูง ยกล้อได้ง่ายครับ หางประเภทที่ยกล้อครับ มันก็ยกได้ง่ายจริงครับ แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ มันไม่ต่างจากลูกหมากที่แตกเลยครับ คือดูภายนอกมันไม่แตก แต่ข้างใน มันไม่ช่วยเลยครับ คือมันหลวม มันดูกระชับตอนนี้ครับ ใช้ไปไม่นานครับ แค่ไม่กี่เดือน ประมาณเดือน2เดือนก็เริ่มจะมีอาการ แต่ดูข้างนอกก็จะไม่รู้ครับว่ามันหลวม แต่ถ้าหากว่าผ่านไปสัก 3-4 เดือนเนี่ย ท่านหาค้อนที่มันอยู่ในรถนะครับ ค้อนเคาะเบาๆเองครับ มันก็จะสะเทือนดิ้นให้เห็นเลย แต่พวกนี้ มันจะแน่นกว่า ซึ่งลูกหมากตัวนี้ไม่ใช่ลูกหมากแท้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกหมากเทียมจากค่ายอื่น เป็นลูกหมากก็คือเป็นอะไรทดแทน ส่วนตัวผมแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องลูกหมาก เพลาโบกี้เนี่ย หรือไม่ หรือจะเรียกลูกหมากร้อยเนี่ยครับ ก็คือ ผมมองว่าถ้าจะใช้เนี่ย ส่วนตัวนะครับ ก็เป็นลูกหมากแท้ดีกว่าครับ ตามชื่อยี่ห้อรถนะครับ ยี่ห้อไหนค่ายไหนท่านก็ใช้ยี่ห้อนั้นไปเลย หรือไม่ก็ มีลูกหมากทดแทนอยู่ ยี่ห้อหนึ่ง คุณภาพผมก็ว่าใช้ได้นะครับ ส่วนตัวผมที่เคยสัมผัสมานะครับ ก็เป็นของป๊อป ยี่ห้อป๊อปนะครับ ส่วน ช่างท่านอื่น หรือท่านเจ้าของรถท่านอื่นๆมีประสบการณ์กับยี่ห้ออื่นก็ท่านก็ลองดูครับ แต่ผมใช้ลูกหมากแท้กับป๊อป ที่รู้สึกว่าโอเคสุด แต่ยี่ห้ออื่นที่ผมไม่ได้กล่าวถึงก็ ไม่ได้หมายความว่าของเขาไม่ดีนะครับ ก็ ผมอาจจะไม่รู้จัก ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ก็แนะนำกันได้ แต่ว่า ไม่ต้องคอมเมนต์ถาม ไม่ต้องคอมเมนต์ถามลูกหมาก ลูกนี้นะครับ ผมจะไม่บอกแน่นอน ก็รูปร่างเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> ก็ไม่รู้ไปยี่ห้อไหนมัน มีการผลิตออกมาแบบนี้บ้างนะครับ ก็น่าจะมีหลายยี่ห้ออยู่ผมเห็นมี 2-3 ยี่ห้ออยู่ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าจะมีมากกว่านั้นหรือเปล่าครับ แต่ก็ยี่ห้อไหนดีไม่ดีท่านลองเลยครับ อันนี้ก็ไม่ขอเปิดเผย แค่นี้ก็ แทบจะโดนฆ่าแล้วครับ ก็เทียบกันดูนะครับ ก็เลือกดูเอง ท่านก็ลองเลือกดู แต่ถ้ามันหลวมอย่างนี้แล้ว ผมว่าไม่รู้จะเปลี่ยนให้เสียตังค์ทำไมครับ ใช้แตกๆอย่างนี้ก็ยังแน่นกว่าครับ เลือกดูครับ อันไหนจะคุ้มค่าไหนจะเหมาะสมท่านก็ลองดูครับ ลองผิดลองถูกกันไป แต่ว่า ลูกหมากชุดนี้ ลูกหมากตัวนี้ ไม่ผ่านครับ ไม่ work ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ใส่ลูกหมากตัวนี้เข้าไปกับใส่ลูกหมากเก่าที่แตก แทบไม่ต่างกัน ถ้าแตกไม่มากนะครับ ลูกหมาก แต่ว่าตัวนี้ เทียบแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ แล้วผมเคยเห็นมันแตกข้างในออกมาครับ ตรงนี้ข้างในที่มันแตกออกมา มันเป็นบูท ยาง บูทพลาสติก สรุป ไม่โอเคครับ แล้วบูทพลาสติกข้างในที่มันอยู่ในลูกหมากพวกนี้ก็จะเป็นคนละเกรดกับอะไหล่แท้เขานะครับ เทียบกับอะไหล่แท้ พวกนี้สู้อะไหล่แท้ไม่ได้เลย ส่วนราคานั้น ไม่ต้องถามนะครับ ผมไม่รู้ราคาจริงๆ ไม่เคยซื้อ ฝ่ายอะไรเขาจัดมาให้หมดเลย ครับผม ก็พอดีมีบางท่านแซวเข้ามานะครับ จากคลิปก่อน บอกว่าทำไมถ่ายแล้วมองซ้ายมองขวาตลอดเวลาเหมือนขโมยสอนแอบสอน ก็เรื่องจริงนะครับ ก็แอบสอนจริงครับ เพราะว่าในเวลางานสอนลง45ก็ไม่ได้ครับ เผื่อเจ้านายมาเจอระหว่างที่ถ่ายคลิปอยู่ก็ อาจจะโดนเรียกเข้าห้องเย็นนะ ในห้องเย็นคือห้องแอร์นั่นนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เย็นเลยครับ นั่งแค่นาที2นาที เหมือน24ชั่วโมงที่อากาศร้อนๆนะครับ คนเราเวลามีความทุกข์นะครับ แค่ไม่กี่นาทีนี่ก็ เหมือน24ชั่วโมงครับ แต่เวลาความสุข2ชั่วโมงเนี่ยมันก็ เหมือนมันผ่านไปเร็วมากครับ ครับพอดีมีบางท่านถามเรื่องFacebook ส่วนตัวผมเข้ามานะครับ ถ้าท่านไหนอยากจะเป็นเพื่อนในเฟซก็แอดเข้าไปได้ครับ อยู่ในคลิปที่ผมแนะนำตัวเองนะครับ คลิปที่ผมแนะนำช่องแนะนำตัวเอง คลิปนั้นผมจะบอก Facebook ส่วนตัวผมนะครับ แต่ ต้องขอร้องกันเลยนะครับว่า ไม่รับปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับรถทางเฟซนะครับ ไม่ว่าทางกรณีใดไม่ว่าแชทหรือคอมเมนต์ ถ้าหากว่าท่านมีเรื่องไหน คอมเมนต์ใต้คลิปใน YouTube เท่านั้นครับ เพราะว่า ในบางเคสในบางอย่างเนี่ย ผมก็ไม่สามารถที่ตอบได้นะครับ เพราะว่า <laughs> อีกอย่างครับ แค่เรื่องภายในบริษัทผมก็ ตอบกันไม่ไหวครับ เฉพาะปัญหารถเกี่ยว กับรถ ในบริษัทนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับท่านที่แอดเข้าไปเป็นเพื่อนนะครับ เฟซท่านต้องมีตัวตนนะครับ ไม่ใช่เฟซท่านไม่มีอะไรเลย เป็นรูปการ์ตูนหรือระบุตัวตนไม่ได้ อันนี้ผมก็จะไม่รับแอดนะครับ เฟซนั้น เฟซผมก็อยู่ ในคลิป แนะนำตัวเองนะครับ แนะนำช่องแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการครับ ชื่อคลิปคร่าวๆนะครับ ก็ลองดูครับ ถ้าท่านไหนอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนในเฟซ ทักทายพูดคุยเรื่องอื่นได้ตามปกติครับ แต่ส่วนปัญหาเรื่องรถนี่ ตอบไม่ไหวจริงๆครับ ครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ก็ไปลองดูนะครับ ลูกหมากรุ่นนี้อาจจะเป็นของในไทยหรือไต้หวัน ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองดู คลิปนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับ ไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ